ไปสาจมูกจะจุมครับ วันนี้บรรยากาศดีขนาดเลยตื่นเช้าอากาศเย็นๆ อ่าแดดก็บ่นักก็เลยปามาแอ่วบรรยากาศที่ กาดนัด บ้านต้นดู่ตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงแห่งรอบหนึ่ง มาได้มาแอ่วแต่นี่เหมือนสวัสดีครับป๋า ก็เลยวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตปามาแอ่วกาด กาดนัดบ้านต้นดู่แห่งรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ ถังแตกขนมถังแตกของ ของพ่อกับแม่เปิ้นก็ขายดิบขายดีเหมือนเดิม ช่วงนี้ต้องรอคิวเหมือนกันเนอะ อ่า แต่ว่าวันนี้นี่มีข่าวดีมาให้เจ้าหมูเจ้าจุมได้บอก ได้ฮู้กันนะครับ ช่องสองปันพาเที่ยว ตอนนี้มีสปอนเซอร์ละ ต้องขอบคุณบริษัท Thunder ดี ซี นะครับ ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนก้าน้ำมูกก้าน้ำมันนิดๆหน่อยๆก็ยังแควนเนาะ ที่จะปา ที่ได้ไปเอี่ยวตามที่ต่างๆ แล้วก็เอามาให้เจ้าหมูเจ้าจุมได้พอได้ก้อยกัน ต้องขอบคุณบริษัท Thunder ดี ซี นักๆ แล้วเจ้าหมูเจ้าจุมว่า Thunder ดี ซี นี่เป็นขายอย่าง อ่าจะเป็นดีสำหรับเจ้าหมูเจ้าจุมที่มีห้านค้าเนอะ เปิ่นมีสินค้า ประประเภทอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือต่างๆบ่ยกตัวอย่างก็สายชาร์จ ปลั๊กชาร์จ หูฟัง มือถือต่างๆจะอีนะครับ ก็แล้วก็ถ้าจะมาขายขายจะใดเปิ้นมีสโลแกนบอกว่า ขายก่อนแล้วจ่ายทีหลัง มันหมายความว่าได้ขายก่อนแล้วจ่ายทีหลัง ก็ เปิ้นเอาสินค้ามาลงก่อนบ่ต้องจ่ายสตังค์ ก็ซื้อ เอาไปขายก่อน ขายเสร็จก็ หักกำไรเหีย หักต้นทุนเก็บไว้ แล้วก็จ่ายทีหลัง ดีกว่าครับเจ้าหมดเจ้าจุ่มไม่ยาก สินค้าเปิ้นมีวางบนแผง ง่ายครับ มีแผง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เล้งสวัสดีครับสบายดี อ่า <laughs> นี่แฟนคลับเข้ามาทักทายกันครับ อันนี้บรรยากาศที่ กาดงัวต้นดูเนาะอ่ะพูดต่อ ก็สนใจ ติดต่อสินค้า อุปกรณ์เสริมมือถือ ต่างๆ และก็สินค้าหลากหลาย ก็โทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เนาะง่ายๆ ชัดเจน บ่ต้องอย่างนัก ปกตินี่เจ้าหมูเจ้าจุ้มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าจะฮู้ดีเนาะต้องเอาสตังค์ไปซื้อของมาก่อนแล้วก็มาขาย แล้วถึงจะได้ขายเสร็จถึงจะได้กำไรแต่นี่บ่ต้องครับ เปิดเอาสินค้ามาลงให้ก่อนเลย แล้วก็ขายไปเลย ขายปุ๊บก็ได้กำไรละแม่นก่อเออ ค่าไฟก็บ่ต้องได้เสี่ยงสักอย่าง แผงเปิ้นก็จัดการมาให้เรียบร้อยเนี่ยดีก่อดีก่อ ถ้าดีจะอี้ก็ลองโทรศัพท์ไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เน้อ เอาละวันนี้มาสู่บรรยากาศของ กาดนัด บ้านต้นดู่ หรือว่าสมัยก่อนที่เปิดห้องว่ากาดงัวต้นดู่เนาะ วันนี้ปามาพอบรรยากาศทำรอบหนึ่งเนาะ ดอกเพลงก่อนนัก แต่ถ้าผมแอลแถวใกล้ๆนี่ก็แฟนคลับเจ้าหมดเจ้าจุ่มบ้านเดียวกันก็ จะเข้ามาทักทายกันดีม่วนดีงานกันเนาะ ไปวันนี้เตียว พอบรรยากาศจะอีกก่อน ฮะ โอ้น้ำมันนี่ดอได้ได้เฮ้ย อีปี้ แมงมันนี่ดอขนาดบ่
เจ้าดอกขนาดมีละไอ้าย
พอมีแล้วกะ โอ
ไอ้จะเห้มากะเจ้า
<laughs> อันนี้ถ้วยจะได้สาบาท
เจ้าสามถ้วยห้าสิบ
แล้วตอนนี้มันอันนี้สามถ้วยห้าสิบ
เจ้า
แต่ว่าถ้วยละสาว
เจ้า
นับไล่ปีไปเอาทางใดมา
อ๋ออีปี้ซื้อเปิ้นมาเจ้าเอาได้พูดคนเดียว
ซื้อมันมา นึกว่าไปคุดเอาคนเดียวเนาะ
มาได้
นี่
ครับใจลูกใจขาย
<laughs> ถูกใจขนาดป่อเมียคุดลูกใจขาย
พ่อแม่เป็นคน
มามีพ่อเมียนี่อีกนะเนี่ย
ใจลูกใจขาย
<laughs> แล้วก็อีปีเก็บ
พี่เก็บ
เก็บ
เออมาแรงมานะ
ครับ
เขาเอาไปเอาสตางค์ไปให้พ่อเมีย
กับป้าเมียว่า
พ่อเมียว่าไดหัว
ว่าใด
ไปเอาเหล้ามาเลยหวยน้อย
นี่
ถุงละสามบาทค่ะถ้วยละสาว
พ่อเมียใจดี พ่อเมียใจดีขนาดนั้น
ป้าเมียฮักเนาะ
พ่อนะครับ
มีลูกเขยอีกก็ฮักกันเนาะโอ้ป้าเมียคุดลูกเขยขายเมียเก็บตังค์
เออฮักขนาด มัน มาแรงตลกขนาดมาแรงมาเอาตังค์ก็พ่อเมียพ่อเมียต้องเล่ามาเลยหวยน้อย
<laughs> เข้าท่าเนอะเข้าท่าเนอะ เข้าท่าเนอะ
ครับ
ลูกลูกเขยดีเด่นเนาะ
ลูกเขยนี่เดินก่อน
<laughs> เขาชอบใจอ้ายขนาดอะป้าเมียคุดลูกเขยขาย
ลูกเคยหากินกับพ่อเมีย
นี่แล้วไอ้ปีเป็นผู้จัดการใหญ่ อันนี้ได้แล้วฮั่น โหแต่มันดอได้เนาะแมงมันยุคนี้นะ
เจ้า เนี่ย แต่มันบอกใครเจ้าไอ้
จามันบานี่ตะกะ
แม่
อ๋อแต่ซาบาทอันนี้ก็ยำเรียบร้อยแล้ว
เจ้ายำเรียบร้อย
เอายำได้เนอะ
ครับยำก็ถุงซาบาทมีหมด
ครับผม
มีหมด
ถ้าจะอีก็ได้แต่มันมีเต้งเลยเนาะ
เจ้า เจ้ามันมีเต้งเนี่ย
นะผมก็ว่าเอ๊ะมาวันนี้จะได้ปะไอ้เนาะปะแมงมันดอได้ๆเลย
ที่มันมีเต้งมาเหมือนใจเต้งตั้งนานมาเดี๋ยวหาต้นหอมใส่เนอะมันตีนะเอออันนี้มาใส่ต้นหอม
<laughs> อ๋อ
อืมอันนี้ใส่
เป็นต้นหอมเนาะ
เจ้าอันนี้ใส่ข้าวผัดป้อมใส่ต้นหอม
ครับ ปกติบางตีเขาใส่ต้นหอมเพราะมันเหมือนเนาะ
แม่นเขาว่าแมงมันอะไรอย่างมันดออีหน่อที่จริงเหมือนใจเป็นต้นหอม
อ๋อ โอ้มามาเนอะครับเจ้าหมดเจ้าจุ๋ม
จ้าขอบคุณค่ะ
กาดนาดบวกก้าง ตอนวันพัดแล้วก็ตีไหนแหมวันนี้ไปขายไหน
มุด มุดจะไปต่อแม่คือค่ะ
แม่คือกาดแม่คือตัวไปเนอะ
เจ้า
แมงมันดอที่บะหมี่เต้งด้วยนะ <laughs> แมงมันดอแมงมันเจ้านี่ล้ำเพราะว่าป้อเมียคุดลูกเคยขาย
<laughs> แล้ว
ขอบคุณครับพี่ครับ
เจ้าค่ะ
ครับผมครับผม
ครับผม
เคี้ยวกันม่วนๆครับ ขอบคุณครับไอ้
กระเดียนไปหา ปู่เฮียเนอะ
ครับ
วันนี้มาเนี่ย
มาก่อเกิบไข่เกิบ
ขายรองเท้าอ่ะขายรองเท้าอ่ะ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
มามา
เอาทางพุ่นกะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นครับม่วน
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปทักทายแกก่อน
ครับ
ขอบคุณครับป๋า
ครับผมครับผมครับผม
<laughs> เอาละครับ นี่บรรยากาศสีสันของกาดนัด ป่อเมียขุด ลูกเขยขาย แล้วก็ เมียเก็บตังค์ <laughs> เออ มันเป็นสีสันกาดนัดกาดงัวทุกที่ที่ผมไปก็ได้ปะเอียนะทักทายกัน เป็นดีม่วนดีงันกัน เพลงนี้นักขนาด ก็ขะแจก็มี ท่านมาทักทายแม่เล่งกันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเล่ง
เจอซะนานเลย
โอ้โหก็น่ากล้ามาได้มาการนี่จนเหมือนวันนี้สินค้า
นึกว่ามาซ้อหาเห็ดถอบ
ใหม่ เฮดทอปมีหรือยัง
<laughs>
<laughs> ก็ก็ตึง
มีแมง แมงมันมีแล้วเด้อ
มิงมันมีแล้วกะ
มีแล้วเขาขายกันแล้ว
ก็อีหันมีขายไล่ปีมามากะ
ยังยัง
ยังเลยเนาะ
ตังตังเฮายังบอกออกเตื้อตังเฮาบอกมีเตื้อ
อ๋อแล้ว
บ้านเฮานี่นะมีเตื้อ
ครับ
บ้านเปิ้นออกก่อน
อ๋อปันเปิงออกก่อน
เจ้าบ้านเปิ้นออกก่อนบ้านเฮาบอกออกเตื้อ
ครับก็ดีถ้ามีในตึงก้านไม่เล่งทั้งเพ่หมดเนาะ เนี่ยจะหมูจะจุ่มเหมือนเดิมเลย
ขายเดิมเดิมอยู่เหมือนเดิมเดิมอยู่ค่ะ
เหมือนเดิมเดิม จักกุ้งก็ยังมี
จะกุ้งก็มี
แมงดาปู
เจ้า
นี่
ได้หันกับจัดมือหอนแล้วแต่หน้าเฮ็ดทอมเลยเนาะ
น่ากะ ก็เติงหาอยู่นะครับแล้วก็บ่ได้มาการนี่ตัวเนาะ
เนาะไปตังอื่นย่า
ครับไปทางอื่นครับ
กล่องห้าสิบค่ะคุณแม่
<laughs> เอาขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม นี่จะหมด จ้ะ อ้าวคนขายไปไหนเขียง คนคนขายเขียงหายแซบ นี่คนขายเขียงอยู่นี่นึกว่าหายแซบล่าเขียงไว้นะจะจะแมทเอาสักอันนี่นะสบายดี
ครับผมสบายดีครับ
อันนี้ผมยาวแล้วบอก
ครับ
วันนี้ไว้ทรงยาว
ไป ยาวสั้น ยาวย้ายเด้อ
อ๋อ ครับ ก็ดีแล้วดีนะ ปกมันปกหัวดีเนาะ
ครับ ถ้าหมูผมใส่หมวกเนี่ย
<laughs> ครับน่ากะดีแล้วครับอ่ะไปก่อนเนอะขอบคุณครับผมเข้ามาทักทายจะมูจะจุ่มกับมาอุดหนุนเขียงสปะหลายคาดหลายขนาดหลายราคาได้เนอะ
ครับ
อ่ามา อันร้านนี้เปิ่นมีแมงมันดอเลยมีไข่ตัวเฮ้ยแม่ <laughs> มีไข่เลยเฮ้ยมีไข่เลย
ไข่ห่อ
มีไข่เลยเฮ้ยตั้งใดเนี่ยแม่เปิ่นเอามาส่งให้แม่นี่
อ๋อ หมูนะเจ้าเอามาเฮือ
นะเขายังมาเก่งเนาะโอ้อันนี้อันนี้เป็นแมงมันที่มีไข่แล้วครับเจ้าโมเจ้าจุมครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ แมงมันมีไข่แล้วครับ ไข่เต้งไปไปต่อกล้วยทอด เจ้าเดิมสาบาทครับ มา
สองปันมาเนี่ยไม่เอากันงัวมาเนี่ย
ครับปกติก็อุดหนุนที่กาดประไพแต่วันนี้มาอุดหนุนที่กาดโง่
การงัวหมูงัวจะโต
<laughs> กาดโง่มีสักสักโตแต่มีตีมีกล้วยทอดขายเนาะ
ยาวไปรอดมีอยู่
ไปเราเป็นทอดสดสดทอดสดสดจูตัวไปอุดหนุนที่กาดประไพได้เนอะเจ้าโมเจ้าจุ่มเฮ้ย <laughs> เออป่าได้ได้กล้วยทอดละโมโหวันนี้จะได้อย่างพองแต่วันนี้ได้กล้วยทอดของกินง่ายๆไปก่อน โอ้บรรยากาศช่วงนี้นี่คนนักเฮ้ยวันนี้คนไม่เอานักขนาดเลยเจ้าโมเฮพอละสามสิบล้านเนอร์สามสิบล้านเนอร์นะ <laughs> หุย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีแม่เล่ง <laughs> นี่อันนี้ก็มีผักขายหน่อยต่อวันนี้ยังซื้อคนจะนักคนจะหลายนะสวัสดีครับได้อย่างแล้วครับ
เจ้าได้แพ้กับพี่เจ้า
โอ้เต็มเต็มกระเป๋าแล้วเนาะ <laughs> ครับครับเออไปไปเรื่อยๆเตียวไปเรื่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศอยู่บ้านก็มาในห้องแต่จริงสาขาที่เป็นแยกสาขาแต่อันนี้มันมีเพิ่งเฮ้ย
คุณก็มี
ปุ้นก็มีโหตะกิบ
เอาไหนครับแม่
อ๋อมีเพิ่งขายครับโอเคเจ้าหมูเจ้าจุ๋มชอบแต่แต่คนที่มักอันนี้นะ
ซาวเดียวค่ะซาวเดียวมะขามป้อมลูกใหญ่ๆสิบบาทซาวบาทมีนะคะ
หั่นมะขามป้อมซาวบาทอ๋อห้อยเนน้อย เน้นหน่อย <laughs> อืม วันนี้ไม่เล่งปอเล่งไปไหนล่ะ
<laughs> อยู่ตั้งหลังเจ้า
<laughs> สบายดี
สบายดีวันนี้บ่ได้ไปตังใดกะ
เนาะ วันนี้มาได้ตั้งไปวันนี้มาแอ่วกาดกรรม ช่วงนี้อยู่แถวแถวบ้านเฮาก่อน
หนอ
แอ่วที่อื่นมาเบิ่นนักแกกันเนาะ
นักแย่เจ้า
แอ่ววันนี้แอ่วบ้านเฮากันเนาะ
เจ้า
อ่ะไปก่อน
เจ้า
อ่า อ่า
เออข้าวงั้นไหนน้อง
ไม่ข้าวหลาม ข้าวหลามแจ้ง <laughs> แม่เมากี่อันเนี่ย
มันห้าอันซาวบาทแม่ก็
โอ้ห้าอันสาวบาทเนาะ
อยู่สองคนได้ได้
โอ้สุดของกระตายายเนาะ โอ้อยู่กับหลานก้า
อ๋อร้านแยกที่ครับผม
อ๋อ ครับ อยู่สองเท่าโอ้มวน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  <laughs> ครับ มา อืม โอ้วันนี้รถหนักเฮ้ย วันนี้รถหนักคนก็หนัก <laughs> ฝากเที่ยวไปนะครับเจ้ามือเจ้าจุม ขอบคุณท่านเดอร์ดีซีนักๆนะครับที่สนับสนุนมาเป็นสปอนเซอร์เจ้ามือเจ้าจุมสนใจติดต่อสินค้าของเปิ้น เอาไปวางที่ที่ห้าง ของเจ้ามือเจ้าจุมขายก่อนและจ่ายทีหลัง เนี่ย <laughs> สวัสดีครับหาบะเล่งโอ้บ่ได้มาอุดหนุนได้หลายหลายเดือนแล้วเนาะ
เมิน
เมินก่ะ <laughs> วันนี้ขออุดหนุนไก่เนี่ยนะ เอาไก่แบบไหนดีไก่แบบนี้บอก
อาชีพนี้นะคะ
ครับนี่เลย เพราะว่าบ่ได้มาอุดหนุนบ่ได้มาแอ่วเลยช่วงเนี้ย
เดินทางไปทางต่างจังหวัดนะเจ้า
ครับต่างจังหวัดวางนี่ลุยต่างจังหวัดดี
จ้ะ
อ่าครับ เอาละครับจามูได้สองอย่างละกล้วยทอดครับไก่ทอด <laughs> อันนี้หลอดตายละ
รอบสายแล้วค่ะ
มาเนอร์มันจะโมเจ้าจมอ่านอกจากจากกาดกาดงัวต้นดูกับคนกาดหิมออนวันติดสวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับ เข้ากล้องน้อยเหรอ
ครับ
<laughs> วันนี้ป๋ามาซื้ออย่าง
เออมาแอล
เอว
มาแอลมาเดินเล่น
หุ่นดีตลอดป่าเขาเนี่ยผมนี่อ้วนออกก็นอกอ่ะ <laughs> สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับ
กินน้อยกินน้อยหน่อยวันนี้
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าได้สองอย่างแล้วครับ
ว่าอย่าง
โอ้กุ้งสดสด <laughs>
กุ้งสด
กุ้งสดสดครับไปไปต่อสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้สินค้าอย่างครับ
ได้มาหลายอย่างนะได้กระเทียมหน่อยแล้วก็มะเขือหน่อย
เอาไปแกงเองเลย นี่ปลาครัวหัวปลานี่สบายแต่แต่โอ้ผมไม่ได้ไปแอ่วสันกะป่าเมินแล้วกันเนาะ
เออ
ช่วงนี้นะเดี๋ยวมีการจะปิกไปแอวไหมครับ
ได้ได้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงคิดถึง
ขอบคุณครับผม
ติดตามอยู่ติดตาม
ขอบคุณครับผมอืมไปเจ้าโมเจ้าจุ้มครับนี่เอานกคุณน่ะอันนี้ตีเป็นร้านกาแฟอยู่ตีสันกลางป่าครับ เข้าไปทักทายปลงแหวงก่อนครับ เข้าไปทักทายปลเล่งใหญ่แห่งปาตานครับสวัสดีครับปลงครับ <laughs> วันนี้ปลงแหวงคนรอที่สุดในประภัยที่มาอยู่ปาตาน <laughs>
นั่นแอวกาดโง
ครับวันนี้แอลกาดโงหลงวันนั้นถ้าแล้วผมไปลำปางอ่ะไปปะปะเป็นเป็นเดียวกับปลงแหวงเขาเนี่ย
คนเมืองงาวก็
เอออำเภองาว
เออ
อำเภองาวชื่ออีปี้อย่างง้อเดี๋ยวเนอะ
เป็นเป็นแม่หลวง
เป็นแม่หลวงอยู่เนาะ
เออเป็นนั่นแม่หลวงก็มี
เดี๋ยวเนอะผมยังชื่อจำชื่อบ้านเนี่ยแน่
บ้านปงหมู
เออบ้านส้มโอวันนั้น
ปงหมู
ปงโบเปิ้นไปขายวันนั้นเปิ้นเอาหมูเงาะมาขายผมก็เลยไปแวะซื้อแล้วก็เลยถามแล้วเปิ้นถามผมอยู่บ้านอยู่ไหนผมว่าอยู่ประไพเหรอเอ้าอันนี้ก็เป็นทั้งพูดหน่อยวะ
อ๋อ
เป็นว่าเป็นว่าเป็น
เป็นญาติเดียวกัน
ญาติเดียวกัน
หลงจุ้ม
เออกับหลวงจุ้มเปิ้นบอกว่าเป็นหลานหลวงจุ้มนี่เหรอแต่ผมถ่ายมาละ
นะ
แต่ปรากฏว่าคลิปนั่นผมเอาไปถ่ายโอนไปถ่ายมามันลบไปหาย
หายไปโอ้
เริ่มไม่ได้ฮื้อพอด้วยกันสุมาเถอะ
อันหลายหน้ากายหลานหลายอยู่พูดนะ
ครับ
มีหลายน้องนักอยู่บ้านบางเงาน่ะ
รับไปลงแหวงไปไปปุ้นเอวแบบ
ไปไปเกือบไปห้องกัน
ไปนอนเพื่อนเนาะ
เออก็สมัยก่อนตัวน้อยๆไปนอนมานะ
เสียดายผมผมคลิปนั้นมันหายไป
อ๋อ
เออได้จะคือกึดใจแล้วนะถ่ายมาแล้วนะ
อืม
เปิ้นปลาไปแอวในบ้านหรอก
อ่า
อ่าถ่ายตึงแฟนเปิ้นอ่ะ
อ่ะ
คือไปเปิ้นกระสานอะอย่างอยู่หันตอนนั้นมันช่วงไอ้อย่างเปิ้นจะจัดงานสักอย่างเนี่ยเนี่ย
เป็นแม่หลวงก็มีเป็นแม่ก้าก็มีกันนะ
เออนั่นบอกว่าบอกว่า
เออ
ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมนึกออกก่อน <laughs> ได้บอกกัน นี่ปะหลงแหวง อ่าปะเล่งแห่ง อ่าบ้านปะตานแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ เป็นเคยที่บ้านปะตานแต่เป็นคนประไพครับ พูดนะครับเจ้าหมูเจ้าจุมมันยาวจนถึงพูดนะเนอะอันนี้คือกาดนัดบ้านต้นดูหรือว่ากาดโงบ้านต้นดูนะครับ คนค้าคนขายช่วงนี้จะนักขนาดเลย ตอนนี้ก็จะเป็นพักสินค้า มาถึงที่วัดหน้าวัดปะตานแล้วครับ นั่นสิบบาทห้าบาท เที่ยวมาถึงหน้าวัดปะตาน นี่ครับวัดป่าตาล นะครับ มาแอ่วกาดนัด ต้นดูแล้วก็ซดมาบ้านป่าตาลนี่นะวัด วัดงาม เป็นวัดที่พัฒนา มีชุมชนยนต์วิถีตวย มีหลากหลายมีจ้องมีการประดับ อันนี้ตัว นี่ กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับวัดป่าตาลนี่นะ มีเปิ่นฮ้องว่านวด แผนโบราณอยู่ตั้งในหันตัว ครับ อันนี้ออกจากวัดป่าตาลก็เตียวย้อนมาแล้วครับ อืม บรรยากาศตอนเมื่อเช้า เป็นจะอีก ใครเคยได้อะหยังก็มาอุดหนุนมาซื้อมาจับจ่ายได้เนอะเจ้าหมูเจ้าจุ่มมาเตียวงานแอวกาศเจ้าเจ้าจะยี่นะม่วนขนาดครับ เอาละเจ้าหมูเจ้าจุ่มครับ เอ่อได้เวลา ปิกละได้ ได้ของกินให้หน่อยเอาไปป้อของกินที่บ้าน เนาะ เจ้าหมู่เจ้าจุมก็ทุกวันพฤหัสตอนเจ้าเนาะ มาแอ่วกาดนัดบ้านต้นดู่ หรือว่ากาดงัวต้นดู่กันได้เนอะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ บริษัท ธันเดอร์ ดี ซี ที่สนับสนุนน้ำมูกน้ำมันไปแอ่วต่างๆเนอะ ขอบคุณนักๆเจ้าหมู่เจ้าจุมที่เป็นมีห้านค้าก็สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท โทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นหน้าจอนี้เนอะ อ่า หลากหลายสินค้าที่เป็น อ่า เปิ้นฮ้องว่าโทรศัพท์มือถือเนาะ อุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือ ขายก่อนจ่ายทีหลัง สโลแกนของเปิ้นเนาะ เอาไปขายก่อนแล้วจ่ายทีหลัง ดีขนาดเลยครับ เจ้าหมูเจ้าจุมดีจะอี้ก็โทรไปหาเปิ้นได้เนอะ เดี๋ยวเปิ้นตึงมาหาตีห้านค้าที่บ้านเลยนะครับ สำหรับวันนี้เอาแต่อี้ก่อนนะครับ นี่ขนมทางแตกของพ่อแค่แม่ขายดิบขายดี คิวยาวอยู่
อ๋อ ไปซื้อของมั้ง